นี่นิชา Family กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นะคะ ก็เดี๋ยวนะคะเด็กๆมานี่ก่อน อย่าพึ่ง วันนี้นะคะ แม่จะมีงบให้คนละ40 บาท งบ 40 บาทนี้ก็คือใครจะกินไอติมก็ได้ ใครจะซื้อขนมก็ได้ ใครจะซื้อของเอาไว้กินวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ แต่ห้ามเกิน 40 บาทต่อคนนะคะ คนไหนเกินจะถูกหักค่าขนมในวันถัดไป โอเคไหม อ่ะไปเข้าไปข้างในค่ะ ไปดูมุมขนมกันเลย เอาตะกร้าไปด้วยค่ะ มาซื้อไอติมละลายก่อนไหม
ต้องซื้อขนมก่อนนิชา
อ่ะเรามาดูขนมกันดีกว่า
อันนี้ไม่20 บาทเหรอ
อันนี้20 บาทค่ะ หนูก็จะไม่ได้ไอติมนะ ถ้าอยากกินไอติมอดนะ ทำไมหนู
เดี๋ยวถ้าอันเดียวซื้อไอติมได้ไหม
ได้ค่ะ หรือจะซื้อขนมอีกอย่างหนึ่งก็ได้ ตอนนี้น้องนิชากำลังเลือกอยู่นะคะ ถ้าหนูเลือกซ้ำกันหนูก็จะอดอย่างอื่นไปด้วยค่ะ ลองเลือกดูซิจะเอาอะไร
หนูไปซื้อไอติม
ถ้าหนูจะให้ได้คุ้มนะ หนูต้องดูอะไรที่มันเป็น10 บาทอะค่ะ
อันนี้10 บาท
ใช่ อันนี้10 บาทก็ได้2อย่างละ
บาทไปอ่ะ
อันไหนคะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ10 บาท
แล้วจะไปซื้อไอติมยังไงอ่ะ
ได้ไอติม10 บาทให้พี่เนย่าพาไปเลือก อันนี้กี่บาท
20ค่ะหนูซื้อ2อันนี้ก็20
20 ก็เป็น40ไปดูไอติม10 บาทให้น้อง มีอะไร10 บาทดูสิคะ
ไอติมผีเสื้อ10 บาท ไอติมผีเสื้อไอติมผีเสื้อ10 บาท10 บาท
ไหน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 โชว์ก่อนโชว์ก่อน ไหนมาดูก่อนว่าใครซื้ออะไรบ้าง โชว์ก่อนค่ะ น้องนิชา น้องนิชามีรายการอะไรบ้างคะ นิชามาวางตรงนี้สิคะ มีอะไรบ้าง
หนูมี
กี่บาท วางก่อน กี่บาท
อันนี้10 บาทเป็นเรนโบว์รุ้งอันนี้เป็นเส้นเรนโบว์อันนี้ช็อกโกแลต
ค่ะ
อันนี้ไอติมผีเสื้อ
10 บาท หนูดูแล้วใช่ไหมว่าผีเสื้อ10 บาท
สองอันนี้
พี่เนย่า พี่เนย่าค่ะ
อันนี้5ค่ะอันนี้ก็5อันนี้เป็น20 บาท
20 บาท ไปชำระเงินก่อน
หนูไปดูอีกอันหนึ่งก่อนนะ
ถ้ารวมรายการ2คนคนละ40 2คนรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
80
80 บาท เดี๋ยวมาให้พี่เขาคำนวณก่อนว่าตรงไหม80 บาท ถ้าใบเสร็จออกมา80 บาทแสดงว่า หยิบไม่เกินนะคะ นิชา พี่เนย่าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
20 แล้ว30แล้ว40แล้ว
ดูสิดูสิ
60
เท่าไหร่แล้ว
70 80 80
80 บาท เป็นไงคะได้คนละ40 บาทไหม พี่เนย่าดีใจมากเลยซื้อคำนวณเลขถูก เดี๋ยวเราไปรีวิวต่อที่บ้านนะคะ เราก็มาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไหนมาดูซิของนิชาได้อะไรบ้าง
หนูมี
ไหนไหนคะ โอ้
เส้นเรนโบว์ค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกไหนคะ
มีเส้นเรนโบว์กับช็อกโกแลตแล้วก็ไอติมผีเสื้อ
ค่ะก็อย่างละ10 บาทนะคะอันนี้10 บาท10 บาท10 บาท10
ของพี่เนย่ามี
บาทก็เป็น40 บาทนะคะของน้องนิชา ของพี่เนย่า
อันนี้เป็น
อะไรคะ
เยลลี่
เยลลี่กี่บาทคะ
10 บาทค่ะ
10 บาทค่ะ
อันนี้ก็10 บาทค่ะไอติมไม่ได้ใส่ลูก
ค่ะ จ้ะ
อันนี้เป็นไอติมโมจิ
ไอติมโมจิ
รสชาเขียว
รสชาเขียวไอติมมันก่อนนะคะ
ค่ะ โอ้ ไอติมผีเสื้อ
เด็กๆก็กำลังจะแกะไอติมกินนะคะ มาดูสิคะข้างในเป็นยังไงบ้างโอ้ไอติมน่ากินจังเลย
โอ้ ว้าวว้า
ว้าวไอติมผีเสื้อไปเอาทิชชู่มาด้วยค่ะพี่เนย่า
ว โอ้ ยอ่ะ
เป็นไงคะอร่อยไหม
อ่ะ
ขยะที่เรากินเราต้องไปทิ้งนะคะ เอาทิชชู่มาให้น้องด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ให้น้องนิชากับพี่เนย่าเป็นไงคะกินไอติมกันก่อนนะคะไหนเป็นไงคะอร่อยไหมคะ
กินด้วยจิ
เราต้องรู้จักแบ่งปันแล้วกินของพี่แล้วก็น้องก็ต้องเอาให้พี่กินด้วย <laughs> อร่อยไหมคะ ค่ะก็เดี๋ยวให้เด็กๆกินไอติมก่อนนะคะ
เดือดมาก
กินไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมา ใครจะกินขนมอะไรก่อนดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
หนูกินช็อกโกแลต
น้องนิชากินช็อกโกแลตนะคะ พี่เนย่าไม่กินแล้วใช่ไหมคะลูกพี่เนย่าอิ่มแล้วนะคะเป็นไงคะแบ่งพี่เนย่าได้ด้วยไหมอ่ะ เราเป็นพี่น้องกันเราก็ต้องแบ่งกัน อุ้ยใจดีนะนะให้เยอะนะนะพี่เนย่า เห็นไหมคะอันนี้เราจะสอนการรู้จักเป็นยังไงคะ
แบ่งปัน
การรู้จักแบ่งปันแล้วก็การรู้จักแบ่ง
แล้ว
สิ่งของเพื่อเอาไปกินในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะต้องรู้จักแบ่งปันกันเราต้องรักกันใช่ไหมคะ เพราะเราเป็นอะไรกันคะ
หนู
เป็นพี่น้องกันนะคะ
แบ่งเพื่อนกินด้วย
ใช่แบ่งเพื่อนกินด้วย ถือว่าน้ำใจดีนะเนี่ยนิชาเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องกินเยอะกินน้อยแบ่งครึ่งหนึ่งเลยอะให้พี่เนย่าเก่งมากค่ะ
แบ่งให้พี่เนี้ยอันนี้
เก่งจังเลยค่ะ กินไหวเหรอ นี่กินไหวเหรอ จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ไหม ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
กินไม่ไหวแล้ว น้องบอกกินไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เด็กๆจะเก็บไว้กินวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่เนย่ากับน้องนิชาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บายบาย ค่ะ